สวัสดีครับผมอาร์ตนะครับวันนี้ผมมารีวิวแปลงที่ดินที่ คลองสิบห้าองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงที่ดินที่ติดถนนลาดยาง ด้านหลังติดคลองนะครับด้านหลังติดคลองสิบห้าครับหรือเขาจะเรียกตัวนี้ว่าฝั่งฝั่งตะวันตก ตัวนี้แปลงที่ดินเราจะติดถนนลาดยางนะครับถนนตัวนี้อนาคตเป็นสี่เลนนะครับมีไฟฟ้าแรงสูงและแรงต่ำครับ มีหม้อแปลงอยู่หน้าใกล้หม้อแปลงอยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะครับสามารถเหมาะแก่ทำธุรกิจได้ครับ ทำเป็นโรง ทำเป็นร้านค้าร้านอะไรได้สบายๆเลยครับนี่ครับแปลงที่ดินผมครับนี่ที่จะนำเสนอ มีเนื้อที่ทั้งหมดสองไร่ครับ ความยาวอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหน้ากว้างก็ประมาณยี่สิบห้าเมตรครับ เป็นบ้านสวนได้ครับสวยงามมากด้านหลังติดคลองสิบห้านะครับเหมาะในการทำบ้านสวนแนวบ้านสวนเกษตรหรือทำธุรกิจได้หลายๆอย่างครับ นี่ครับ ด้านข้างนี้พิเศษคือจะมีถนนเป็นถนนส่วนบุคคลครับแต่ว่าสามารถ นี่ครับ เป็นเจ้าของที่ดินเจ้าของเก่าครับเป็นบ้านข้างในจะเป็นบ้านสวนเจ้าของก็ทำบ้านสวนครับปลูกต้นไม้เป็นพวกผลไม้ครับพวกมะยมชิดมะม่วงกระท้อนครับ สวยงามมากครับ ตรงนี้จะเป็น ทางเพื่อนบ้านทางเจ้าของเก่าเขาได้ปลูกต้น อ้อยครับอ้อยสามารถกินน้ำได้ครับตัวนี้ เราเปิดขายนะครับตัวนี้ ถนนลาดยางตัวนี้หายากนะครับ แปลงตรงนี้จากถนนทะลุนี้จะทะลุไปที่ถนนลำลูกกานะครับ อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลครับแล้วก็ด้านซ้ายมือผมก็อยู่ใกล้ถนนรังสิตนครนายกครับเส้นสามห้าอยู่ประมาณแค่ โลครึ่งครับ นี่ครับที่เห็นเนินๆนั่นคือสะพานข้ามมาครับจากถนนสามศูนย์ห้าครับ หนึ่งกิโลครึ่งครับถึงแปลงที่ดินครับใกล้มากครับ แล้ว ด้าน ข้างหน้านี้ก็จะเป็น วิทยาลัยมสวครับศูนย์การแพทย์ ของพระเทพครับนะครับที่ตึกขาวๆครับแล้วจะมีตรงนี้ก็จะมีวิวเขาเล็กๆนะครับวิวเขาเห็นเขา เขาใหญ่ครับนิดๆนะครับบรรยากาศดีมากด้านท้ายแปลงก็จะเห็นวิทยาลัยอยู่ใกล้วิทยาลัยเซนต์เทเรซ่านะครับ ตรงนี้เป็นอนาคตจะเจริญมากครับเพราะว่าเป็นถนนลาดยางครับตัวนี้ ได้มาแปลงเดียวนะครับแปลงนี้สองไร่ครับสวยงามมากครับต้องรีบมานะครับสนใจติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ